มีช่วงนี้มันใกล้จะเลือกตั้งเนาะภาพหลุดนักการเมืองนี่มีเยอะไม่ใช่
อืม อืม
เรียกว่าภาพหลุดแหละเป็นภาพที่ถูก
เหมือนที่กรุงเทพไทยบอกเอ๊ะภาพหลุดหรือว่าภาพตั้งใจปล่อย
ภาพขุดด้วยมันเคยมี
ภาพขุดด้วย
ในอดีตมาแล้วคือนานหลายปีแล้วเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นคิวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับมีภาพนะฮะที่เรียกว่าเป็นประธานในพิธีวันแต่งงานอะงานแต่งงานนะครับของ
อืม
เจ้าสาวที่เป็นคนไทยแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยก็คือนายยิมเลียกนะครับ นี่มีภาพไหมฮะ ก่อนที่จะไปคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเราต้องโชว์ภาพเขาก่อนนะ ภาพที่เป็นประเด็นนะฮะซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยชี้แจงแล้ว
อืม
คือเอาเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็บอกนะฮะว่า ตัวเองเนี่ยได้รับเชิญจากฝั่งของทางพ่อแม่ของเจ้าสาวที่เป็นคนไทยว่าช่วยไปเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวให้หน่อย
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปนะฮะ
จริงๆงานของยิมเลียกนี่ก็มีหลายท่านนะ ใช่ไหมคะหลายคนไปนะ
ครับ ก่อนหน้านี้ไงก็มีภาพเขาปล่อยของใครมาก่อน ของใครถูกขุดก่อน
แพทองธารก็ไปเนี่ยนะฮะใช่ไหมคะนี่
อุ๊งอิ๊ง ที่ไปเซลฟี่กันมาด้วยออกมาด้วยนะครับ
ก็ไป
ซึ่งเนี่ยคือคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อ
ใช่ไหม
7-8 ปีที่แล้วโดยดิฉันได้รับเชิญจากฝ่ายพ่อแม่เจ้าสาวไปเป็นผู้ใหญ่ของเจ้าสาวในงานแต่งของลูกสาวนะครับซึ่งได้พบกับคู่บ่าวสาวพร้อมกับครอบครัว ก่อนวันแต่งเนี่ย1ครั้ง และอีกครั้งเนี่ยก็คือ ในงานวันแต่งงานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พบคู่บ่าวสาวอีกเลยจนถึงปัจจุบันณวันนั้นดิฉันทราบจากพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวว่าเจ้าบ่าวเป็นคนกัมพูชามีอาชีพรับราชการโดยมีพ่อเป็นนักการเมืองใหญ่ ขณะนี้ดิฉันและคนไทยทุกคนกำลังต่อสู้กับความเลวร้ายของแก๊งสแกมเมอร์และกลุ่มมีอำนาจในประเทศไทยที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคนเหล่านี้ดิฉันได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการกับคนเหล่านี้อย่างเด็ดขาดในทุกรายการที่ดิฉันได้สัมภาษณ์รวมทั้งได้แสดงจุดยืนต่อเรื่องนี้ใน Facebook ของดิฉันเองด้วย ดิฉันขอยืนยันว่า คนที่ทำร้ายคนไทยและประเทศไทยต้องถูกจัดการลงโทษโดยเด็ดขาดทั้งอาญาและยึดทรัพย์และต้องไม่ปล่อยให้มีการใช้เงินซื้อบุคคลใดหรือองค์กรใดในประเทศไทยเพื่อให้พ้นผิดได้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนายยิมเลียกหรือใครก็ตามถ้ามีพฤติกรรมดังกล่าวดิฉันจะไม่มีวันยอมให้คนเหล่านั้นมีที่ยืนและมาทำร้ายสังคมสุจริตได้จึงขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงมาให้ทราบโดยทั่วกัน นี่
นี่นะก็โอ้โหมีภาพ
อันนี้ ชี้แจงใน Facebook
นักการเมืองคนใหญ่คนโตระดับแบบ เรียกว่าบุคคลมีชื่อเสียงนะคะก็ไปปรากฏตัว
นี่นั่งตรงกลางเลยแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมก็คุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าเป็นคือพูดง่ายๆพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวอะมาเชิญให้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวให้หน่อย
ใช่ อืม อืม
ก็ไปแล้วไม่เคยเจอเขาอีกเลยนะคู่บ่าวสาวคู่นี้อ่ะ
อืม อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็มีภาพเยอะนะคะภาพยิมเลียกับมีภาพเบนสมิธนะ
ซึ่ง เอาจริงๆเราบางทีนะเราไปเจอ ใครในสังคมอะไรเงี้ยแล้วเขาขอถ่ายรูปหรือเราอาจจะไปขอถ่ายรูปกับเขาก็ตามนะเราไม่มีทางรู้เลยว่าวันหนึ่งคนคนนั้นน่ะ
เออ อืม
จะทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า
ใช่ใช่
หรือเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อย่าง ไปที่ประเด็นของนายเบนสมิธบ้างนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าก็มีนักวิชาการบอกว่าอยากจะให้ไล่เส้นเงินเครือข่ายเลยนะคะรองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะก็ให้ความเห็นว่าขอเรียกร้องให้ภาครัฐเดินหน้าตรวจสอบเส้นทางเงินเครือข่ายเบนสมิธและการเชื่อมโยงกับกลุ่มธุรกิจสีเทาอย่างจริงจังเพราะว่าการตรวจสอบทางการเงินเนี่ยสำคัญกว่าการเมืองเรื่องภาพถ่ายนี่ไงอาจารย์ว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้สังคมให้ความสนใจกับภาพถ่ายเก่าที่ปรากฏว่าคนถูกกล่าวหาเนี่ยเชื่อมโยงกับทุนสีเทาสแกมเมอร์ถ่ายร่วมกับนักการเมืองไทยหลายคนและมีการตีความจากภาพใบเดียวอาจนำไปสู่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนส่วนตัวขอให้ความเป็นธรรมกับบุคคลในภาพและก็ขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่มามากกว่าการเอาภาพถ่ายมาโจมตีกันไปมา ภาพถ่ายกับใครก็ถ่ายได้แต่เงินสีเทาเดินทางไปหาใครต่างหากที่สำคัญภาพถ่ายอาจเป็นเพียงมารยาททางสังคมการพบปะหรือความบังเอิญไม่ใช่เครื่องชี้วัดความสัมพันธ์เชิงลึกทางผลประโยชน์จึงไม่ควรใช้ภาพจากอดีตเป็นหลักฐานตัดสินอาจารย์ยังบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่อยากเรียกร้องก็คือ 1. การไล่ตรวจสอบเส้นเงินของแก๊งสแกมเมอร์ว่าไปถึงใครบ้างตรงนั้นต่างหากที่จะทำให้ไทยสะอาดขึ้นประชาชนควรตั้งคำถามให้ถูกจุดด้วยว่า 1. เงินจากกลุ่มธุรกิจสีเทาไหลไปที่ไหน 2. ใครรับผลประโยชน์ตรงนี้ก็อยากจะสนับสนุนให้การทำงานของฝ่ายตรวจสอบนะคะไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยนะคะ ก็ไปทำหน้าที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเห็นแก๊งสแกมเมอร์ทำร้ายคนไทยมานานมากถึงเวลาต้องยุติฝันร้ายตรงนี้ได้เสียทีนะคะอาจารย์โอรานยังบอกด้วยว่าเงินไม่เคยโกหกไม่ว่ากลุ่มสแกมเมอร์จะปกปิดตัวเองเก่งแค่ไหนร่องรอยเงินสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครคือผู้รับผลประโยชน์เชื่อมโยงถึงใครอย่างกรณีที่ล่าสุดที่ปปง.อายัดยึดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์มูลค่าหลายหมื่นล้านบาทเนี่ยค่ะก็ถือเป็นผลงานเชิงประจักษ์ของรัฐนะคะก็ขอให้ทำงานหนักกว่านี้และสิ่งสำคัญก็คือต้องให้คนผิดได้รับโทษไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ปล่อยทิ้งไว้นานไม่ได้เด็ดขาดช่วงท้ายอาจารย์ก็บอกว่าการยึดแล้วก็อายัดทรัพย์มากขนาดนี้เงินหมื่นล้านบาทมีเส้นเงินมากมายมั่นใจได้ว่าโยงใยไปได้หลายเครือข่ายส่วนจะเป็นใครประชาชนก็อยากรู้ถึงเวลาแล้วต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังแบบถอนรากถอนโคนโอกาสของรัฐบาลที่จะพิสูจน์ฝีมือเนี่ยมาแล้วอย่างเต็มที่ ใช่
แต่ก็ปฏิเส
มันก็ต้องไปดูเส้นเงิน
ธไม่ได้นะว่าภาพเหล่านี้มันก็มาในช่วงที่การเมืองก็งวดเข้าสู่การเลือกตั้งทุกทีทุกทีตอนนี้คือ มันจะไปเข้าแก๊ปของ พรรคประชาชนที่เขาหาเสียงว่ามีเราไม่มีเทา
อืม อืม
เพราะตอนนี้พรรคอื่นเทาหมดละถ้าตัดสินจากภาพนะเห็นไหมล่ะคือสังคมอ่ะเราก็ต้องมี
อืมอืม
วิจารณญาณใช่ไหมฮะในการดูข่าวด้วยก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะอาจารย์โอฬารบอกว่าเราจะไปตัดสินคนจากภาพเดียวไม่ได้
อืม ภาพเดียวมันไม่ได้
ก็บางทีเขาขอถ่ายรูปด้วย
เออ อืม
งั้นต่อไปนี้ก็ไม่ คนเขาจะมองว่ายังไงสมมุติไปเจอเนี่ยเจอคุณอมรในงานกาล่าดินเนอร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
คนก็มาขอถ่ายรูปอ๋อไม่ดิฉันไม่ถ่ายเดี๋ยววันหนึ่งดิฉันจะลงเล่นการเมือง
<laughs>
เราจะบอกเขาอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยฮะ
นั่นน่ะสิ อา
แต่ว่าตอนนี้พรรค
เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมเป็น Top Fan Top Member กับทาง Top News ครับ ครบรอบ 5 ปี Top News นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปได้ ด้วยการสมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาทเท่านั้น แต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 20%สำหรับการซื้อสินค้าจากทาง Top News นะครับ ส่วนลด 10%สำหรับการร่วมไปทัวร์กับทาง Top News และที่สำคัญลุ้นจับรางวัลทองคำแท่งหนัก 50 สตางค์จำนวน 6 ครั้งตลอดทั้งปี และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ